ตอนนี้ช่อง Slam Underz มีสมัครสมาชิกแล้วนะครับ พร้อมสิทธิพิเศษที่ไม่มากมาย กูเตยทำมูดามูดามูดา 20 บาทต่อเดือน เข้าถึงป้ายสมาชิกและป้ายอีโมจิของกูเตยติงตองไซเฟอร์ กูเตยไม่ทำมูดา 50 บาทต่อเดือน รู้ก่อนใครกับข้อมูลต่างๆในอนาคตที่ผมจะโพสต์แค่กับสมาชิกระดับนี้ขึ้นไปเท่านั้น กูเตยมาสเตอร์ 100 บาทต่อเดือน รับไฟล์ภาพแก๊กและต่างๆ จากผมแบบคุณภาพต้นฉบับที่หาที่ไหนไม่ได้ ทุกครั้งที่มีการอัปเดต และก็กูเตย Grandmaster 300 บาทต่อเดือน รับไปเลยภาพวอลเปเปอร์โทรศัพท์สุดพิเศษทุกเดือนเฉพาะระดับนี้ขึ้นไปเท่านั้น กูเตยในตำนาน 1,500 บาทต่อเดือน สามารถ request เกมใดก็ได้ ยกเว้นเกมออนไลน์นะ ให้ผมเล่น 1 เกมต่อเดือน เอาเปรียบทุกคนขนาดนี้จะรออะไรล่ะครับ รีบสมัครเลย เรามีของสมน้ำหน้าคุณทุกเดือน และในอนาคตที่กำลังจะตามมาอีกไม่มากมาย มาเป็นสมาชิกกูเตยกันเถอะครับ ขอให้ดาบมารแห่งยุคจงสถิตอยู่กับทุกท่าน
โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในโปรเจกต์ Dragon Ball กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมาอัปเดตถึง Dragon Ball Super ฉบับมังงะตอนที่ 90 คราวนี้ตัวละครที่ไม่ค่อยมีบทบาทก็จะเริ่มมีบทขึ้นมาสักที ถ้านับจาก 2 ตอนก่อนหน้าที่โฟกัสที่ทรังส์แล้วก็ไมค์เป็นหลักเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครยังคงคิดถึงคุริลินนะฮะผมก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะว่าในตอนที่ 90 เนี่ยเขาก็จะกลับมามีบทบาทพอสมควรเลยนะฮะ เป็นตำรวจที่ตามจับดรเฮโดแล้วก็ถือว่าบทเด่นใช้ได้ ถ้าใครดูใน The Movie แล้วนะฮะ จะสามารถจำฉากต้นๆได้ใช่ไหมว่าไอ้ดรเฮโดเนี่ยจะส่งมนุษย์แปลงไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อนะฮะ ในตอนนี้มันก็จะมีการเล่าย้อนความแล้วก็จุดเชื่อมโยงตรงนั้นให้เราได้เห็นว่าคนที่ไปตามจับจริงๆแล้วก็คือคุริลินนะฮะ ก่อนหน้านี้ 2 ตอนเนี่ยผมบ่นว่าโกเทนเนี่ยไม่มีบทเลย ในที่สุดนะฮะโกเทนเนี่ยก็เริ่มที่จะมีบทบาทขึ้นมาสักที แต่ก็ยังไม่ได้เด่นอะไรมากนะฮะ แต่ก็มีบทขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดอยู่ ก็ต้องรอวันที่เขาจะได้รับบทเด่นบ้างเหมือนกัน ส่วนเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยเรียกได้ว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมพอสมควรเลย อย่างเช่นเพื่อนสาวของโกเทนที่ชื่อว่าไฟเลอร์นะฮะ จะแอบชอบทรังส์แล้วก็ขอให้โกเทนเนี่ยไปชวนทรังส์ให้มาเป็นหนุ่มในงานเต้นรำให้หน่อยนะ เข้ากับสิ่งที่ผมเคยกล่าวไว้เมื่อก่อนหน้านี้เลยใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวก็จะมีคู่แข่งหัวใจโผล่มาอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมีโผล่มาแล้วนะฮะแต่เท่าที่ดูแล้วเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้มีอะไรดราม่าเกิดขึ้นเลยนะ และผมก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมีดราม่าความรักเกิดขึ้นในซีรีส์ Dragon Ball ด้วย เพราะตั้งแต่รู้จักเรื่องนี้เป็นต้นมาเลยไอ้ความรักๆใคร่ๆเนี่ยมันไม่ใช่จุดเด่นของซีรีส์นี้มาตั้งแต่แรกแล้วอะฮะแต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่มีความเป็นไปได้นะ มีความเป็นไปได้ว่าเราอาจจะได้เห็น ฝีไม้ลายมือการออกแบบบทรักใสๆอะไรเงี้ยจากอาจารย์โทริยาม่าอยู่นะฮะสำหรับตอนนี้นะฮะคนที่เดินเนื้อเรื่องให้เดินเนี่ยกลับกลายเป็นไมซะงั้น เพราะว่าทรังส์แล้วก็โกเทนเนี่ยจะโดนพวกหุ่นรุ่นเบต้าเนี่ยมาตามตอแยไม่หยุดเลยนะฮะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้ว่าใครมันอยู่เบื้องหลัง ในขณะที่ไมนะฮะสามารถที่จะไปเจาะข้อมูลลึกแล้วก็ขุดหาประวัติของดรเฮโดมาจนรู้ได้ว่าเฮโดนั้นจริง ๆ แล้วเป็น fanboy ของคลีนก็อตนะฮะไมเลยวางแผนจะจับตัวดรเฮโดในงานเต้นรำของโรงเรียนนะฮะนั่นก็เพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ยเหมือนจะชวนคลีนก็อตมาร่วมด้วย ถึงแม้ว่าจริงๆเราไม่ได้ชวนมาหรอกนะฮะและดรเฮโดเนี่ยมันก็น่าจะโผล่มาขอลายเซ็นคลีนก็อตแน่นอน แต่ที่พีคก็คือที่ไมเนี่ยชวนทรังส์ไปงานเต้นรำด้วยเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความรักหรือว่าความเสน่หาเลยแม้แต่น้อยเหมือนกับว่าชวนมาช่วยกันจับตัวดรเฮโดซะมากกว่า จนโกเทนเนี่ยคิดในใจเลยว่าเวรเอ้ยเพื่อน <laughs> สาวเจ้านางเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลยนี่หว่า แต่ที่ผมชอบในตอนนี้ก็คือทรังส์นะฮะในที่สุดก็มีโอกาสที่จะพูดความในใจออกไปแล้ว ว่าเขาเนี่ยอยากจะเป็นฮีโร่ที่เก่งที่สุด แล้วก็หลังจากจัดการดรเฮโดได้เนี่ยเขาจะขอคบไมเป็นแฟนนะฮะ คือแบบใจเองมันได้ว่ะกล้าขอแบบนี้มันต้องให้ได้แบบนี้แหละ เองจะยืดเยื้อทำไมเนี่ยถ้าหากแบบมีความกล้านี้มันก็อาจจะมีโอกาสได้ เพราะถ้าหากคิดถึงนิสัยของฟิวเจอร์ทรังส์นะฮะฟิวเจอร์ทรังส์เนี่ยคงจะไม่มาพูดอะไรแบบนี้แน่ๆ เพราะว่ามันคนละ feel กันเลยไง ถ้าหากจะให้ผมพูดก็ feel ที่เราสัมผัสได้มาจากร่างฟิวเจอร์ของทั้งคู่นะฮะก็คือมันเป็นความรักแบบผู้ใหญ่อะ สองคนนั้นคือแบบว่าเอาจริง ๆ คงจะไม่เคยมาพูดเรื่องคบเคิบอะไรกันหรอก พวกเขาเนี่ยก็คือที่แสดงให้เห็นก็มีแต่ความห่วงใยกันจริง ๆ จนมันไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดละคือแค่บรรยากาศที่สื่อออกมาเนี่ยก่อให้แบบหลับตามองเนี่ยเราก็รู้ว่าสองคนนี้มันชอบกัน มันเป็นความรักที่แบบเป็นธรรมชาติ โดยไม่จำเป็นต้องพูดออกมา ถึงแม้ว่าตอนนี้ไม่อาจจะยังตอบส่งๆไปว่างั้นเองก็รีบไปจัดการไอ้เฮโดแล้วก็ถ้าอยากจะคบ หรือว่าอยากจะเดทอะไรก็ค่อยว่ากัน งั้นเราก็ต้องเอาใจช่วย Present Trunks หรือว่า Trunks ปัจจุบันต่อไปนะฮะ ก็คือแบบเหมือนยังมีโอกาสอยู่แต่ว่าโอกาสมันก็เรียกได้ว่ายังไงดีล่ะไม่ได้เต็มร้อยสักเท่าไหร่ในการพิชิตใจนางนะฮะ เพราะว่ายังไงยังไงซะนะฮะเหมือนกับว่าไมเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องรักๆใคร่ๆในตอนนี้เลย ส่วนทางด้านของดรเฮโดนะฮะก็โดนจับเป็นที่เรียบร้อยในตอนนี้ และหุ่นดัดแปลงรุ่นล่าสุดที่เราจะได้เห็นในตอนนี้เลยก็คือไดโนดรอยหมายเลข1ซึ่งมันก็เก่งกว่าหุ่นรุ่นเบต้ามากๆ จนทรังส์แล้วก็โกเทนเนี่ยเกือบแย่อยู่เหมือนกันนะ และที่ผมชอบในตอนนี้ก็อยู่ตรงที่ไอ้คุริลินเนี่ยแหละ เป็นตัวแปรสำคัญในการจัดการมันลงได้นะฮะ เพราะว่าคุริลินเนี่ยจะสู้ด้วยสมองอย่างแท้ true นะฮะ มีการวิเคราะห์หาจุดอ่อนศัตรูแล้วก็จัดการมันให้อ่อนกำลังลงได้ ก็เรียกได้ว่าตอนที่ 90 เนี่ย ถ้าหากจะให้ใครได้ MVP ไปก็ต้องให้คุริลินเลย ถึงแม้ว่าด้านพลังของทรังส์และก็โกเทนเนี่ยจะยังเหนือกว่าคุริลินก็ตาม แต่ว่าความเก๋าประสบการณ์เนี่ยยังไงก็ต้องให้คุริลินนะฮะ ส่วนดรเฮโดนั้นแท้ที่จริงแล้วนะฮะไม่ได้อยากจะได้แผ่นดิสกลับไปนะมันมาเฉลยตอนนี้ว่าอยากได้แค่กล่องดิสเท่านั้นนั่นก็เพราะว่ากล่องเนี่ยมันเก็บลายเซ็นที่เขาเคยได้รับจากคลีนก็อตไว้ก็เลยอยากจะได้มาข้อมูลในดิสนั้นเฮโดไม่ได้สนใจเลยเพราะว่าจำได้หมดแล้วก็คือมันไม่จำเป็นต้องการดิสแล้วและเพราะว่าไม่ได้ก่อเหตุอะไรร้ายแรงสักเท่าไหร่โดนแค่ไอ้ข้อหาขโมยศพจากที่เก็บศพมาทำการแปลงเป็นพวกมนุษย์แปลงนะฮะก็เลยจำคุกแค่3เดือนแถมพวกมนุษย์แปลงที่นำมาทำเป็นรุ่นอัลฟาเบต้าอะไรอย่างเงี้ยต่างก็กลับไปหาครอบครัวของตนนะฮะทำให้ครอบครัวของพวกคุณเนี่ยดีใจมากเหมือนกับว่าได้คนรักเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมแม้ว่าสภาพจะเป็นมนุษย์แปลงก็เถอะแต่ถ้าหากลองคิดดูดีๆแล้วนะฮะเฮโดเนี่ยเป็นคนดีนะอุตส่าห์ชุบชีวิตคนที่ตายไปแล้วให้กลับไปหาครอบครัวได้จากจุดนี้ผมว่ามันก็คงจะเริ่มเชื่อมกับ The Movie ที่ตอนที่ดรเฮโดนั้นเพิ่งจะโดนปล่อยตัวออกมานะฮะน่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าเข้าครบ3เดือนแล้วก็ออกมาพอดีเลยและตอนถัดๆไปนะฮะก็น่าจะเป็นบทใหม่อย่างแท้ทรูโดยที่ไม่มีการย้อนความแล้วนะฮะเพราะว่ามันก็จะต่อแบบยัดเนื้อเรื่องใน The Movie เข้าไปเลยแล้วก็ขึ้นบทใหม่เราก็ต้องมาติดตามชมกันว่ามันจะมีอะไรรอเราอยู่ข้างหน้า ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการอัปเดต Dragon Ball ในตอนที่ 90 นี้ต่อจากนี้มันก็จะมีอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นอีกมากเลยนะฮะเพราะว่าเนื้อเรื่องมันจะไปได้หลายทางมากศัตรูที่ชัดเจนในตอนนี้มีเพียงตัวเดียวที่เหลืออยู่เลยก็คือ Black Freezer นะฮะแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าเรื่องราวมันอาจจะซับซ้อนมากยิ่งขึ้นหากมีการวางบทเพิ่มศัตรูตัวร้ายตัวใหม่โผล่เข้าไปอีกอย่างเงี้ยแต่ถ้าหากถามความเห็นของผมนะในเมื่อนำทั้งฟรีเซอร์แล้วก็เซลกลับมาเล่นแล้วเนี่ยคราวต่อไปเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นบูหรือเปล่าแม้โอกาสจะเป็นไปได้น้อยมากที่จะแบบว่ามีศัตรูแบบจำพวกบูโผล่มาก็ตามเถอะนะแต่ผมคิดว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะมีความรู้สึกหนึ่งที่เหมือนกับผมเลยก็คือภาคซูเปอร์เนี่ยมันยังคลำหาทางลงให้ตัวเองไม่เจอนะฮะยังแบบหาจังหวะจบให้ตัวเองไม่ได้เลยจึงมีความเป็นไปได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยซีรีส์นี้ยังคงจะอยู่กับเราไปอีกสักระยะใหญ่ๆโดยเฉพาะในเมื่อมันเป็นรายเดือนแบบนี้ก็คงอาจจะอยู่ด้วยกันอีกเป็นปีอะไรอย่างนี้เลยนะฮะไม่จบไวๆนี้แน่ๆก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะหาคลำทางลงยังไงในเมื่อมันเคยจบไปแล้วครั้งหนึ่งถ้างั้นแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในการทำโปรเจกต์ครั้งถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ